วิธีง่ายๆในการเช็คไฟล์วิดีโอ H264 H265 FRAME RATE bitrate ต่างๆ ใดๆ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ เข้ามาดูกัน การเช็คไฟล์แบบง่ายๆ จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน อย่างแรก การเช็คบนเครื่อง Mac เนี่ย ให้เราเนี่ยมาเปิดที่ Finder ขึ้นมา และทำการคลิกขวาที่ไฟล์ จากนั้นกดตรง Get Info เราก็จะสามารถดูรายละเอียดในการถ่ายได้แล้วว่า ถ่ายด้วยความละเอียดเท่าไหร่มาบ้าง และใช้ Color Profile แบบไหนนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากดูรายละเอียดไฟล์ที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ เรามาดูที่ QuickTime กัน โดย QuickTime เนี่ยจะมีทั้งใน Mac และ Windows ให้เราเปิดไฟล์วิดีโอที่ต้องการด้วย QuickTime ขึ้นมา จากนั้นไปเลือกที่ Windows แล้วไปเลือก Movie Inspector เขาก็จะบอกข้อมูลอย่างละเอียดว่าวิดีโอที่เราเปิดอยู่นั้นถ่ายรายละเอียดสีกี่บิต frame rate เท่าไหร่ อัตราส่วนภาพเท่าไหร่ ใช้ Color Space อะไรบ้าง ซึ่งจะมีข้อมูลบอกให้เพื่อนๆหมดเลย กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า